มืดไหม สวัสดีจ้า พบกับกินเที่ยวพาเพลินจ้า อันนี้ตอนเช้าช่วงเช้ามากินลวกเป็นพวกเมนูลวกๆค่ะ ไม่ใช่ลวกๆคือก็นั่นแหละ ไม่ใช่ลวกๆแบบนั้นนะคือลวกก็คือไม่มีน้ำเมนูไม่มีน้ำเป็นมีลูกชิ้นแล้วก็สามชั้น เส้น มีกระเทียมน้ำจิ้ม กินกันเลยจ้ะ คล้ายๆเมี่ยงอ่ะห่อเมี่ยง มืดไหมทุกคน ไม่มืดเนาะเห็นอยู่เนาะ กิน อันดับแรกเราก็เนี่ยใช้มือจ้ะล้างมือแล้ว ห่อเมี่ยงห่อเมี่ยง เดี๋ยวนี้โทรศัพท์ทำไมไปเร็วมาไวจัง กดปุ๊บเป็น10กว่าเลย12 13ขึ้น ห่อเมี่ยงห่อเมี่ยง ไม่มีอะไรกินก็กินแบบนี้แหละทุกคน บ้านนี้ชอบกินประมาณนี้ กระเทียม ใส่เข้าไป กลีบใหญ่ๆ เขาเรียกกระเทียมจีน เส้นนี้เราต้องลวกประมาณนี้แหละเนาะอร่อยเนาะ หนุบๆว่าไหม พวกเส้นแบบประมาณนี้กำลังดี มันจะลวกไม่ต้องลวกเละมากทุกคน หนุบหนุบหนึบหนึบดีอร่อย มาเด้อมาเด้อ มักคักกระเทียมเนี่ยขาดไม่ได้ มีผักของเรา ผักคอส กระหล่ำมันต้องถั่วงอก อยู่ข้างล่าง ผักคอสผักคอส มันน้อยไหมห่ออะไรไปห่อเนี้ย ดู มันเป็นอันเล็กๆแล้วห่อไม่ค่อยได้ มันใบเล็ก
เปิดละ
อะไรเหรอ
ทำสบัน
เขาเขียนไว้เหรอ
อืมเขาแจ้งในเพจ
เขาพูดว่าไง
เปิดแล้วเนื่องจากสถานการณ์โควิดตอนนี้ไม่มีสักรายแล้วตอนนี้คนที่เป็นก็หายหมดแล้ว เปิดเป็นทางการแล้วเปิดตั้งแต่วันที่30
อ่ะงั้นก็ ศุกร์หน้าก็ไปได้เลย
อืม
เมื่อคืน ลุงพี่ชายโทรมา หาพ่อว่า วันนี้ไปตกปลาไหมผมว่างั้น วันนี้เป็นวันพระใหญ่ ตกมันเป็นการกีฬานะทุกคนจะตกได้แต่ว่า ถ้าวันพระใหญ่แม่ขอพ่อ ว่า ขอวันหนึ่ง วันพระใหญ่อะไม่ให้ตก แต่ถ้าวันอื่นตกได้หมด แม่ไม่เคยว่า เพราะถ้าคิดว่าเป็นการกีฬาแหละเนาะทุกคน อย่าคิดว่าเป็นการทรมานสัตว์หรืออะไรเงี้ย ก็ ตรงกับวันพระพอดี ลุงเขาโทรมาตอน4 ทุ่ม ก็เลยไม่ได้ไปวันนี้ เพราะว่าลุงเขาพี่ชายหยุดวันศุกร์ ทุกวันศุกร์น่าจะเป็นศุกร์หน้า ไอ้บาปกับบุญน่ะมันทดแทนกันไม่ได้หรอกทุกคนเข้าใจ แม่ถึงพยายาม ไม่รู้มัน ทั้งครอบครัวเนี่ยทั้งพ่อทั้งลูกเขาชอบกีฬาตกปลาไง บาปบุญแทนกันไม่ได้แม่ก็เลยอาศัยว่าถ้าวันพระก็คือ หยุดตกปลาวันพระใหญ่นะ ก็ ทำบุญ บุญแทนบาปไม่ได้จริง แต่ว่าเราเสริมบุญเราได้นะทุกคนนะ ประมาณนั้นจ้ะ เราเสริมบุญได้ แต่ว่าจะให้บุญมาแทนบาปไม่ได้ มาทดแทนไม่ได้จ้ะแต่ว่าเราแค่เสริมบุญเราเพิ่มขึ้นอีก บุญเรามี2เราเพิ่มไปอีกวันนี้เราก็มี3ตามนั้นนะจ๊ะ สงสารลุงอยู่ <laughs> แต่วัน ศุกร์หน้า วันศุกร์หน้าไปลุย ตะเวนลุยกัน ตกปลากัน ตกแข่ง <laughs> ทีนี้ ลูกสาวก็พอดีมาชอบ กีฬาตกปลาอีกทีนี้ เขาก็เลยไปทางพ่อเขาเลย ก็เป็นเพื่อนพ่อแหละ ตามนั้น ตกปลาเป็นเพื่อนพ่อ ลูกพ่อก็ได้ลูกเป็นเพื่อน หอมอ่ะ หอมแดงอ่ะ แบบมีเงินกินยังหอมหุ้ยหุ้ยไม่อย่างนั้นอ่ะ หอมมันแพง น้ำแดง พ่อทำให้ ไปจิ้มเถอะ
เขามาหาแกแกจะไปเปล่าแล้วเขามาเอาอุปกรณ์ไปน่ะ แกจะไปอ่ะอุปกรณ์แกอยู่เราไม่เอาไป
ถ้าแกไปแกโทรมาแล้ว
แกเอาอุปกรณ์ไปเราไม่ไปหรอก อุปกรณ์แกอยู่เราแต่ก็ลูก
อ๋อไม่หรอก ถ้าเขาจะไปอ่ะเขาจะโทร เขาคงบอกเออเอานี่ให้ลุงหน่อยอะไรเงี้ย เอาให้พี่หน่อย นี่แกเงียบแบบแปลว่าแกไม่ไปแล้วพี่หนิงเขาก็ไม่ให้ทำด้วยวันพระ
แกก็ไม่ยอมเก็บเองนะอุปกรณ์ ทิ้งไว้เต็มหมดกระชงกระชัง
พี่สะใภ้เขาก็ไม่ทำไม่ตกวันพระเหมือนกัน เขาให้หยุด ถ้าคนไม่ถือมันก็ได้อยู่แหละทุกคนแต่แม่ไม่ไหว ขอวันเดียว ขอวันเดียวคือวันพระ ไม่ว่าอะไรหรอก วันอื่นอ่ะ เผ็ดอะไรเผ็ดกระเทียมแน่เลยเนี่ย ไม่เผ็ดเผ็ดกระเทียม เส้นอันนี้อร่อย เขาเรียกว่าอะไร โยกิซาบะเหรอหรืออะไรไม่รู้ ในถุงมันเขาอ่านว่าอะไร เส้นอันเนี้ย เอ้า คือสิล้นแท้ คำเดียวได้ปะ คำใหญ่ อีหยัง 42 เบิดเด้อ ทำเท่านี้แหละมาก เผ็ดคือไม่ได้เผ็ดอะไรนะเผ็ดกระเทียม แต่อร่อย เราชอบกินอยู่แล้วไงกระเทียม คนที่ไม่ชอบอย่างลูกสาวไม่เอาเลยแต่กระเทียมเจียวหรือกระเทียมอะไรก็ไม่เอา ไม่กิน เบิดอาดลาด หึ่นอย่างแซ่บ มันผู้บกินกับบกินแต่กระเทียมอ่ะ แซ่บ เกียงตับ เห็นอะไรถ้วยอ่ะ พี่น้ำทำเอง ไปแล้วจ้ะ เปิดแล้วอิ่มแล้ว กินข้าวเช้ากันด้วยเด้อจ้า พ่อไปเร็วมาเร็วไม่ต้องห่วง กินอยู่ข้างแหละตอนแรก กินเสร็จแล้วปุ๊บแบบอิ่ม เกลี้ยงเห็นตะไลถ้วยกัน เมียเห็นอย่างกระแสเบิดว่าซั่น จักแม่นบ่แม่นบ่ เมียเห็นอย่างกระแสเบิดแม่นบ่ อร่อย เอาใจเมียเป็นอย่างนี้ ไปแล้วจ้า เจอกันคลิปหน้าเด้อจ้า สุขูสุขคน บ๊ายบายจ้า เหมือนเดิมโอโจ้ถ้วย